รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่มีโอกาสรับชมในเรื่องราวของรายการส่องธรรมย้อนหลังและสำหรับในแฟนเพจของเรานะคะหลายคนก็ได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกันนี่แหละค่ะเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของแต่ละวัดวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราเริ่มต้นกันเลยนะคะว่ารายการของเรานั้นจะพาท่านผู้ชมไปที่ใด
ขอความสุขความสวัสดีจงมีกับท่านผู้รับชมรับฟัง ในรายการทุกทุกท่าน วันนี้อยากจะพูดว่า เปรียบประทีปโคมทองสาดส่องฟ้า เปรียบจันทราสุรีมณีแสง เปรียบเข็มทิศชี้ทางอ้างแสดง เปรียบร่มแห่งพฤกษาคำว่าครู ชื่อว่าครูต้องรู้ดีทุกทีท่า ทุกลีลาพูดถามงามเลิศหรู อนาคตสดใสในวิญญู หากขาดครูโลกและชาติเหมือนขาดใจ ถ้าไม่มีครูโลกและชาติก็เป็นโลกมืด คนก็เหมือนหูหนวกตาบอด เพราะมีครู จึงมีเราอยู่ในวันนี้ ถ้าไม่มีครูเราก็ไม่มีอยู่ในวันนี้ที่เราอยู่เนี่ยเพราะเราไม่รู้หนังสือกัน ฉะนั้น เราก็จะต้องเทิดทูนบูชายกย่องครูบาอาจารย์ทุกคนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่เรา ครูเป็นผู้ให้กับให้เป็นผู้เสียสละ เสียสละเวลาเสียสละกายสละใจมาช่วยอบรมสั่งสอนเราเพื่อให้เราเป็นคนดีมีศีลธรรมถือความสัตย์นี่คือครู แล้วคนเป็นครูนั้น ต้องพูดดีทำดีคิดดี นะนี่คือความเป็นครู มีหนักแน่นทั้งกายวาจาใจ และมีหนักแน่นด้วยคุณธรรม หนักอย่างเดียวพอต้องแน่น หมายความว่า ใครถามอะไรตอบได้หมด เนี่ยหนักแน่น ฉะนั้นขอให้เราทุกคนนึกไว้เสมอว่า ครูเป็นพ่อแม่คนที่สองของเรา เราต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ในวันครูเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงครูเลย มีอะไรก็นำไปมอบให้ของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบาย เป็นที่ระลึก และขอให้ทุกคนได้นึกไว้เสมอว่า ศิษย์มีครูก็เหมือนงูที่มีพิษ ศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มีพิษ งูมีพิษเนี่ย เรียกว่ามีคุณค่ามีราคา เหมือนกับศิษย์ของครูมีความรู้มีความสามารถ ศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มีพิษ งูไม่มีพิษศิษย์ไม่มีครู อยู่ไปก็ไร้ค่า และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ครูเนี่ยเป็นผู้หนักแน่นด้วยความรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ทุกคนได้คำนึงถึงครูบูชาครูเคารพครู พระพุทธเจ้าเป็นบรมครู เนี่ย ท่านบอกว่าเราเป็นแต่ผู้บอกนะ บอกท่านแล้วสอนท่านแล้ว ท่านก็นำมาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองสังคมประเทศชาติ นั่นครูก็เหมือนกัน ครูเนี่ย เป็นคนสร้างโลก ฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะบอกให้ท่านผู้รับชมรับฟังได้ทราบว่า ไม่ว่าครูนั้นจะเป็นครู สอนเรื่องการรำการร้อง การดนตรี แม้ที่สุดครูกลองยาวก็เป็นครูทางนั้นเขาต้องมีการยกครู บูชาครู แล้วก็ไหว้ครู ฉะนั้นเป็นวิชาชีพทุกๆวิชาต้องมีครูทั้งนั้นเลย การเรียนการศึกษาก็ต้องมีครู มันจึงได้มีวันครูขึ้นมา อ่าเนี่ยวันครูขึ้นมา ให้เราทุกคนเป็นศิษย์มีครูจะได้นึกถึงครู เมื่อนึกถึงครูเราก็คอยรับใช้ครู เชื่อฟังแล้วทำตาม ศิษย์ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นวันนี้พูดวันครูก็ พอเป็นแนวทางว่าปีนี้จัดที่วัดสระแก้ว ก็ถือโอกาสชักชวน คุณครูทั่วๆไปเมื่อทราบแล้วก็กรุณามาร่วม รับประทานอาหารที่วัดสระแก้ว ก็จะขออวยพรให้กับครูทุกคน หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย และให้ครูเป็นครู ให้อยู่เย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ และขอให้ศิษย์ทุกคนนั้น จงรักเคารพครูบูชาครูในที่ทุกสถานในการทุกคนทุกแห่ง ทั้งครูและศิษย์ก็จะมีความเจริญก้าวหน้า มีดวงหน้าสดใสดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอด และสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้ง สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ